สวัสดีค่ะ มุกนะคะ จากดีพนรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้า วันนี้นะคะ มุกอยู่กับ ISUZU Adventure Master นะคะ คันนี้เนี่ยเป็นรถเจ็ดที่นั่งหรือว่ารถสไตล์ครอบครัวนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือคันนี้เนี่ยได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ดีเซลนะคะ แล้วก็ได้เป็นปี สองพันสี่ ปี สองพันสี่ แต่ว่าเครื่องยนต์นะคะ หรือว่าเครื่องเกียร์เนี่ยยังใช้งานได้ดี วิ่งได้ดีเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าของเขากันก่อนดีกว่านะคะ ด้านหน้าเนี่ยไฟหน้าของเขานะคะ หรือว่าไฟตัดหมอกเนี่ยใสกิ้งเลย ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านใน แล้วก็ไม่แตกลายงาเลยนะคะ ก็คือสวยเกินปี แต่ว่ากระจังด้านหน้าของเขาอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ย ตรงโลโก้ Adventure ตรงนี้นะคะ อาจจะมีลอกบ้างนิดหน่อย แต่ว่าโลโก้ Isuzu ของเขาเนี่ยโครเมียมเงาวิ้งเลย แล้วก็กระจังหน้านะคะ หรือว่าช่องต่างๆ รังผึ้งต่างๆ เนี่ยไม่มีแตกหักเลยนะคะ คันนี้บอดี้ด้านนอกอย่างที่ทุกคนเห็นจะได้เป็นสีฟ้าออกคำๆแบบนี้เลย ไม่ได้ฟ้าแจ๊ดหรือว่าฟ้าสว่างตาขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ทรงรถของเขาเนี่ยสวยมาก มากันที่ล้อนะคะ คันนี้เนี่ยได้เป็นล้อแม็กของ Isuzu นะคะ ขอบ สิบหก แต่ต้องบอกว่าไม่ใช่ล้อเดิมๆของเขานะคะ ทุกคน กระจกด้านข้าง อย่างที่ทุกคนเห็นเลยก็คือไม่มีเบียดเลยนะคะ ไม่มีเบียดไม่มีชน แล้วก็ไม่มีแตกหักเลย บันไดของเขาแข็งแรงนะคะ สามารถเหยียบสามารถขึ้นไปยืนหรือว่าปีนเก็บของด้านบนได้ แล้วก็คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับแหลกหลังคาด้านบนเลย อ่า เดี๋ยวมุกจะให้ดูภายในด้านหน้าของเขาก่อนนะคะ เริ่มกันที่แผงประตูเลย ต้องบอกว่าแผงประตูเนี่ยไม่มีตำหนิเลยนะคะ ลายไม้สวยมาก แล้วก็ชัดเจนมากๆนะคะ ลำโพงเนี่ยไม่มีทะลุเลย คันนี้นะคะได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้ารอบคันเลยทุกคน ไปกันที่ด้านหน้านะคะ ไม่ว่าจะพวงมาลัยคอนโซลหน้าต่างๆนะคะ ไม่มีตำหนิเลย คอนโซลหน้าเนี่ยไม่มีแม้กระทั่งรอยกาว หรือว่ารอยติดน้ำหอม รอยติดพระพุทธรูปนะคะ มากันที่ตรงกลางคันนี้เนี่ยได้เป็นเกียร์ออโต้เลย มากันที่ตรงกลางนะคะ คันนี้เนี่ยได้เป็นเกียร์ออโต้เลย อ่า แล้วก็ช่องแอร์ต่างๆเนี่ยไม่มีแตกหักเลยนะคะ วิทยุต่างๆเนี่ยสามารถใช้งานได้ปกติเลย เบาะด้านหน้านะคะ ปีกเบาะเนี่ยไม่มีล้มเลย แต่ต้องบอกว่าตามการใช้งานนะคะ หรือว่าอายุของรถคันนี้ก็จะมีเบาะแตกนะคะ นี่ตัวหนังของเขาก็จะมีแตกนิดหน่อยอ่าแล้วก็จะให้ดูไฟด้านหน้านิดนึงนะคะทุกคน ไฟด้านหน้าเนี่ยเป็นไฟเดิมๆเลยนะคะ แล้วก็ติดทุกดวงเลย เดี๋ยวเราไปดูเบาะแถวที่สองกันดีกว่า เริ่มกันที่แผงประตูของเขาก่อนเลยนะคะ แผงประตูเนี่ยไม่มีตำหนิเลย หนังตรงนี้เนี่ยไม่มีแตกเลยทุกคน ตะเข็บด้ายต่างๆก็ไม่มีขาดหลุดลุ่ยเลยนะคะ ลายไม้ชัดเจน ปุ่มปรับกระจกไฟฟ้านะคะ สามารถใช้ได้ปกติเลย ลำโพงไม่มีแตกหักไฟตรงแผงประตูติด นะคะ แล้วก็ไปดูกันที่ด้านในก่อน เบาะด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่าสภาพดีมาก ไม่มีแตกเลยนะคะ ก็คือเบาะเป็นเบาะหนังที่ไม่แตก แล้วก็ตะเข็บด้ายต่างๆเนี่ยไม่มีขาดเลย แล้วมุกอยากให้ดูตรงนี้นิดนึงด้านหลังเบาะนะคะ ด้านหลังเบาะของเบาะหน้าเนี่ยมันจะมีที่ เก็บซองเอกสารนะทุกคน แล้วก็อันนี้จะเป็นที่เก็บขวดน้ำ ป้ายเขาก็ยังมีอยู่เลยนะคะ แบบว่าถ้าจะเก็บขวดน้ำเนี่ยให้รูดซิปลงมาก่อน มันถึงได้ไม่ไม่หย่อนไม่ย้วยเลยนะคะ ตรงนี้ อ่า แล้วก็ไฟด้านหลัง ของแถวที่สอง ก็ยังติดอยู่เลยนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังรถก่อน แล้วเดี๋ยวมุกจะให้ดูเบาะแถวที่สามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทรงรถของเขาจากด้านหลังนะคะ ไฟท้ายแดงก่ำใสกิ้งไม่มีแมลงตายด้านใน แล้วก็ไม่แตกลายงาเลยทุกคน อย่างที่เห็นเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ ที่เก็บยางอะไหล่ โลโก้ต่างๆด้านหลังอยู่ครบเลยนะคะ สามจุดศูนย์ ดีเซลเทอร์โบตรงนี้อยู่ อยู่ครบหมดนะฮะ แล้วก็มาดูด้านหลังนะคะ ที่จะไว้ใช้เก็บสัมภาระกัน ความกว้างของเขาเมื่อเปิดมาแล้วเบาะแถวที่สามเนี่ยยังไม่ถูกพับใช่ไหมคะ ความกว้างก็จะประมาณนี้ ก็อาจจะเก็บสัมภาระหรือว่าขนของได้นิดหน่อยไม่ได้เยอะนะคะ แต่ว่าครอบครัวไหนเนี่ยที่ต้องการเก็บสัมภาระค่อนข้างเยอะ เบาะแถวที่สามของรถคันนี้เนี่ยมันก็สามารถพับเก็บลงไปได้ด้วยนะคะ ก็จะทำให้มีพื้นที่เนี่ยเก็บของได้เยอะมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวมุกจะให้มาดูรอยของตัวรถเขากันนะคะ ความชัดเจน หรือว่าอะไรต่างๆของเขาเม็ดอาร์ก็มาดูตรงซอกนี้นะคะ ทุกคนถึงจะเห็นได้ชัด อาจจะด้วยสีรถเขานะคะ ก็เลยมองไม่ค่อยเห็นเลย แต่ว่าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยมันเห็นได้ชัดเลยนะ แล้วก็ฝั่งนี้เช่นกัน เส้นต่างๆเนี่ย ตรงเป๊ะคมเลยนะคะ แล้วก็ขอบยางขอบยางตรงนี้นิ่มมากนะคะไม่มีย้วย ไม่มีย้วยหรือว่าจับไปเนี่ยมันไม่มียางดำๆติดมือเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้สวยมาก ก็คือแทบไม่มีริ้วรอยหรือว่า กระแทกรอยขีดข่วนอะไรเวลาขนของลงเลยนะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวไปดูเบาะแถวที่สามกัน ปึ๊บ แผงประตูนะคะอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ก็ไม่มีตำหนิเลยไฟของแผงประตูเนี่ยติดไฟเดิมๆเลยลำโพงไม่มีทะลุที่เขี่ยบุหรี่มีครบนะคะ แล้วก็ไม่มีตำหนิเลยลายไม้ชัดเจนมากกับ กระจกปรับไฟฟ้าก็ใช้งานได้ปกติเลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูเบาะแถวที่สองจากทางด้านนี้กันก่อน เบาะสวยมากนะคะเบาะแถวที่สองต้องบอกเลยว่าเบาะสวยมากแล้วก็สาย belt ต่างๆแต่กี้มุกลองเช็คให้แล้วนะคะก็คือ ดึงลื่นทุกสายเลยอ่ะเดี๋ยวมุกเปิดเบาะแถวที่สามให้ดู ปึ๊บ ข้างในนะคะจะเป็นเบาะแถวที่สามแล้วก็ที่สำคัญข้างในเนี่ยเบาะแถวที่สามมีแอร์มาให้ด้วยนะคะทุกคนไม่ต้องกังวลเรื่องมันจะร้อนไหมแอร์ด้านหน้าจะถึงไหมนะคะ มีแอร์มาให้ถึงสองช่องเลยแบบนั้นนะคะแล้วก็ด้านในจะมีช่องเก็บของให้เดี๋ยวมุกจะขึ้นไปเปิดแล้วก็ไปนั่งให้ดู นี่นะคะทุกคนก็คือไม่แคบเลยมุกนั่งเนี่ยยังสามารถยืดขาได้อีกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ที่มุกบอกว่ามันมีช่องเก็บของมาให้คือตรงนี้เลยแล้วค่อนข้างเก็บได้เยอะเลยนะที่มุกดูแล้วก็ช่องต่างๆเนี่ยสะอาดมากเลยนะคะฝั่งนี้ก็มีช่องเช่นกัน แล้วก็มีที่วางแก้วที่ใส่ขวดน้ำหลังเบาะให้นะคะ ไฟด้านหลัง ติด ติดทุกดวงนะคะทุกคนนี่ แล้วก็เบาะด้านหลังเนี่ยไม่มีตำหนิเลยไม่มีแตกไม่มีขาดเลยนะคะเป็นเบาะหนังเช่นกันแอร์ต่างๆเนี่ยเราก็ได้มีการ test รถแล้วก็คือแอร์ด้านหลังก็เย็นนะคะเย็นปกติเลยแล้วก็สาย belt ด้านหลังมีมาให้สองสาย ดึงลื่นเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูที่เบาะด้านหน้าสุดกันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นแผงประตูด้านข้างคนขับนะคะไม่มีตำหนิเช่นกัน ตัวเบาะนะคะปีกเบาะไม่มีล้มเลย คอนโซลหน้าช่องแอร์ต่างๆไม่มีตำหนิไม่มีแตกหักเลยนะคะแล้วก็ช่องแอร์ช่องเก็บของต่างๆเนี่ยสะอาดมากทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน อันนี้ก็จะเป็นห้องเครื่องของเขานะคะ ฝาห้องเครื่องเนี่ยเป็นสีทองแบบนี้ทุกคน แล้วก็โลโก้ของเขาชัดเจนมาก รอยต่างๆนะคะ เดี๋ยวมุกจะไล่ให้ดู น็อตต่างๆไม่มีถูกขยับเลยนะคะ รูคมกริบ รูคมกริบเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นแผ่นเพจของเขานะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะคะ รอยต่างๆชัดเจน รูคมกริบ แล้วก็ตัวน็อตเนี่ยไม่มีถูกขยับเลย ห้องเครื่องสวยมากๆ โดยที่เราก็ไม่ได้ลงน้ำยาเลยนะคะทุกคน คันนี้นะคะ เดี๋ยวมุกจะทวนข้อมูลให้อีกรอบนึงนะคะ เป็น Isuzu Adventure นะคะทุกคน เป็นรถสไตล์ครอบครัวก็คือรถเจ็ดที่นั่งนะคะ แล้วก็ด้านนอกด้านในตำหนิตรงไหนมุกก็บอกทุกคนไปแล้วนะคะ อยู่ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องราคาแล้ว คันนี้เนี่ยจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะคะ แต่ว่าทุกคนก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าคันนี้เนี่ยราคาแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ก็ จะได้รถแบบนี้ไปขับเลย และที่สำคัญคือได้ไปก็คุ้มมากๆนะคะ ปี สองพันสี่ แต่ว่า รถขับได้ดี ช่วงล่างดี เครื่องเกียร์ดีนะคะ แล้วก็ห้องเครื่องต่างๆเนี่ยสวยมากๆ ตัวเบาะต่างๆ มีตำหนิบ้าง แต่ว่าก็ไม่เป็นผลกับการใช้งานเลยนะคะ ทุกอย่างเนี่ยมันคือเกินปีของเขาจริงๆ ใครสนใจเนี่ยก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอทไซน์ ดี ดี สามสี่ นะคะ อย่าลืมเติม at sign ด้วย ทักมาขอดูรูปเพิ่มเติมหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วก็ หากสนใจเข้ามาดูรถเนี่ยสามารถมาได้ที่รามคำแหง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะคะ ทุกคนเต็นท์เราเนี่ยจะอยู่ติดริมถนนใหญ่เลยนะคะ จะอยู่กึ่งกลางระหว่างปั๊มพีทีแล้วก็ปั๊มบางจากสำหรับวันนี้มุกก็ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ